สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี GameSir Wired Controller G7 for Xbox ที่ได้รับ license ของ Microsoft มา Xbox Series SX Windows 10 11 ใช้ได้นะจ๊ะ มีหน้ากากแถมให้ด้วย แกะ unbox กันดีกว่า กล่องใหญ่อยู่นะ แน่นน่ะ โอ้อันนี้น่าจะเป็นหน้ากาก หน้ากากมีสกรีน GameSir เงาเงาตรงนี้เฮ้ยดูดีตัวประกบเป็นแม่เหล็กแค่วางเข้าไปแล้วก็ติด มีคู่มือ สติกเกอร์ นี่ไง Xbox Game Pass 1 เดือน Ultimate ใช้ได้ถึง 2-4 มี User Manual ภาษาอังกฤษดูจอยกันเถอะ อุ้ย สายยาวมาก มี 2 เมตรบวก สายยาวจัง เฮ้ยวัสดุโอเคนะ ข้างหลังเป็นยางกันลื่น มีปุ่ม LR M1 M2 ด้วย อันนี้คือ Xbox One อันนี้คือ GameSir ปุ่มเป็น mechanic กิ๊กกิ๊กกิ๊กปุ่มปิดไมค์เปิดไมค์ M1 M2 น่าจะต้องใช้แอป เรามาดูกันดีกว่าว่าแอปเครื่อง Xbox หาเจอไหม เข้า Store แล้วก็ search GameSir นี่ไง GameSir Nexus อ่ะ กดเป็นแอปที่สามารถปรับแต่งจอยได้นะ เดี๋ยวเราลองดูกัน กดเลย เราก็เอาสาย เฮ้ย สายยาวจริงๆ สายถักอย่างดีด้วย มีสายรัดให้ อ่ะ มัดไว้ก่อน เดี๋ยวนะ มันงัดออกมาได้เลย เป็นแม่เหล็กไง อ่ะ ลองสีขาวใส่ โอเค สีขาวเห็นสวยดี โอเค เสียบได้ทั้งสองข้างเพราะเป็น Type C เสียบแล้วก็เอาไปเสียบหน้าเครื่อง Xbox Series S จุบเข้าไป โอเค มาแล้ว มีไฟติด คือเป็นจอยสาย G7 Profile สั่นได้ อัปเดต อ่ะ มีเฟิร์มแวร์ใหม่ โอเค กดอัปเดตเลย อัปเดตจอยผ่านแอปในเครื่อง Xbox ได้เลยนะจ๊ะ ก็ต้องเสียบสายเล่น แต่มันดีตรงมันไม่ต้องมีแบต สายยาวมาก ตอนที่อัพเฟิร์มแวร์อย่าไปยุ่งกับมันนะ ปล่อยให้มันอัพจน 100%ก่อน มันมีข้อดีคือมันสามารถแก้บั๊ก ซึ่งมันเป็นข้อดีที่จอยสามารถอัปเกรดได้ เหมือนจอย Xbox เลย เรียบร้อย อัปเดต successful โอเค การใช้งานโดยการตั้งค่าที่โปรไฟล์จะให้เป็นโปรไฟล์ไหน ตั้งชื่อได้ด้วย เอ้ย ปุ่มเหมือนจะดีนะ คลิกคลิกกด config ก่อน mapping ตั้งปุ่มได้ ปุ่ม M2 ด้านหลังจะไปใช้เป็นอะไรอ่ะ เราสามารถเลือกปุ่มที่เราจะใช้งานบ่อยๆ มาไว้ข้างหลังได้ เช่น X M2 ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม X แล้ว พอเรากดข้างหลังปุ๊บ มันก็เหมือนเรากด X ข้างหน้า M1 อ่ะ A อ่ะ โอเค แค่นั้น เสร็จแล้ว ก็ง่ายดี Stick ตั้งความไวความกว้างของวงอนาล็อกแหละ จะมีโหมด Standard คือ Default นี่ไงไม่เต็มวงเลยนะ อันเนี้ย ตัวนี้ ถ้าเราเลือกครึ่งเดียว เลือกออกไปมันก็จะได้แค่นี้ ดูตรงจุดๆเนี่ยที่เราสามารถปรับแต่งได้นะ Trigger ก็สามารถปรับได้ Trigger ก็กดตามน้ำหนักได้นี่ไง กดแรงก็100อะไรงี้ กดน้อยก็น้อย อันนี้ดีตอนเล่นเกมแข่งรถเนาะ ระดับการสั่น มันปรับมอเตอร์ได้เลยให้ sync กับจอยก็ได้ มันเลือกให้แรงให้เบาได้ จริงๆ แอดไม่ค่อยชอบให้มันสั่นแรง อันนี้แล้วแต่ดูกันได้เลย มันสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้นี่เอง นี่เป็นโปรไฟล์ 2 เดี๋ยวเราลองกดค้างดูสิ โอเค ปิดโหมดด้านหลังแค่นั้นแอดกดข้างหลัง มันเหมือนกดข้างหน้า โอเคใช้ได้ งั้น ลอง มันจะยอมป่าวว่าเมื่อกี้ใช้ตัวนี้อยู่ ไม่ยอม ไม่ยอม งั้นต้องปิดจอยหนึ่งก่อน Turn off controller เฮ้ย จอยมันก็โอเคเลยนะ ปุ่ม mechanic อย่างเงี้ยดี แอดชอบ คลิกคลิกคลิก แต่ว่าแม่น สำหรับคนที่หาจอยสาย แอดว่าตัวนี้โอเค เพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วปุ่มเปิ่มดี ปุ่มดีเลยแหละ สบายแล้วแอด <laughs> GameSir G7 ตัวนี้ใช้ได้เลยนะ แอดว่ามันใช้ได้เลย แอดชอบ นิ่ม แล้วก็ตัวอนาล็อกเป็น ALPS ของญี่ปุ่น บังคับลื่น ไม่ใช่แม่เหล็กนะ ปุ่มดี ปุ่ม ABXY Mechanic ใช้ได้ จอยทรง Xbox เลย ใครสนใจซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้า